Don't touch that duck, that's mine. Come on, baby, throw the shit back, don't hide. Come on, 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 don't hide.
Borbaloni Lulilo.
ไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจเลย
Nubini Pizzanini.
ไอคนนี้มีตัวน่าสนใจอยู่ เฮ้ย เอาออกไปแล้ว อะไรวะมีแต่คนออก
Nubini Pizzanini. Liri li lari la. Nubini Pizzanini.
เอาไปไหนวะ ไม่อยู่ก็เอาหมดนะ
Liri li lari la.
เป็นการลงทุนไปเรื่อย ลงทุนลงทุน
Tim Cheese.
เอาไปไหนวะ
Nubini Pizzanini. Boneca Ambalabu.
เอา เว้ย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 
Brr Brr Patapim. Ballerina Cappuccina.
โอเค เจ้าของมายัง เจ้าของยังไม่มานะ เจ้าของมาแล้ว
Brr Brr Patapim.
โอ้ย อย่า อย่า ฐานหมอนี่อยู่ไหนวะ ฐานหมอนี่ที่อะไร M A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  M
Trippi Troppi.
นี่ไง ฐานไอ้หมอนี่ อย่า เราก็โดนขโมยมาเหมือนกัน
Cacto hippopotamo. Ballerina Pizzanini.
<laughs> อะไรวะเนี่ย ต่างคนต่างขโมย
Brr brr patapim.
เบอร์เบอร์ปัตตบี เริ่มใหม่อ่ะ อุ้ย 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 อุ้ยอ๋อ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 จอยลวนจอยลวน
Malamea marele. Trippi troppi.
อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
แรดว่ะแรดว่ะ อันนี้เท่ว่ะ ไหนวะ โอเค หมอนี่ขโมย โกโก้โกโก้โกโก้โก้
Bombardiro crocodilo.
ฐานผมโคตรไกล ฐานผมอยู่โคตรไกล ได้ไหม ได้ไหม ได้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 โอเค
Burbaloni luli loli. Leru leru leru.
แค่นี้นะ
Leru leru lerule.
โอ้ย คนนี้เขาไปไหนเนี่ย
Tetete saur. Pipi potato.
เอาฐานผมอยู่ไหนอ่ะ ฐานผมอยู่ไหน เห็น
Cavallo virtuoso.
ไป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 โอเค อุ้ย
Tracodu cotulu della peladustuz.
เราขายตัวไหนออก ขายตัวนี้ออก โอเค คนนี้เปิด คนนี้เปิด
Leru leru leru.
โอ้โห ฐานผมโคตรไกล โอ้โห นิดเดียว โอเค หมอนี่มันชื่ออะไร อันนี้ชื่อ T E T ใช่ไหม E T E T นี่ไง นี่ไง อีกที
Leru leru lerule.
เอา
Leru leru lerule.
โอ้โห อุ้ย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 โอ้ เอาแม่งกระตุกอย่างงี้ว่ะ
Leru leru lerule.
โอ้โห มาดิ ลุมผมล่ะ มาดิ ไหน ไอ้คนหนึ่งอยู่ไหน มาเลย ต่อยให้ลุมเลย มาเลย เฮ้ย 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 อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่ง
Leru leru lerule.
เออ วิ่งเร็วจัง
Nubini Pizzanini. Tracodu cotulu della Peladustuz.
อุ้ย อุ้ย
Tracodu cotulu della Peladustuz.
เอ้า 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 อะไรนี่ อะไรนี่ อะไรนี่
Strawberrelli Flamingelli.
Tung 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 sahur.
โอเคฐานเราน่าจะเตรียมนะเราขายตัวนี้ออกเลย ขายตัวนี้ออกไป เขาเป็นเจ้าของไหมเนี่ย อ๋อทำไมขโมยไม่ได้ อ๋ออะไรวะเนี่ยเกม ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ แอบก็แอบให้มันเนียนๆว่าเราไม่เห็นล่ะ ว่าเราไม่เห็นล่ะ อ่ะอยู่ข้างในไป เอาแอบไปแอบไป แอบได้แอบไป เราออกนะเราออกนะเพื่อน
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
เฮ้ ย
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยแย่งกันอะไรกันเนี่ยเอามาดิมานี่มาให้เรามาให้เราเนี่ย
Rhino Tosterino.
แย่งอะไรกันเนี่ย
Rhino Tosterino. Trippi
แย่งอะไรกัน
Tosterino. Tung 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 sahur.
เอา
Rhino Tosterino.
เอาดิเอาดิมาดิ
Rhino Tosterino.
มาดิ ก็มาดิ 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 ฐานเราน่าจะเตรียมแล้ว ใช่ไหม เด็กคนนั้นไปยังวะ เด็กคนนั้นไปยัง
Nubini Pizzanini. Trick track badaboom.
อุ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหมาดิ ฟาดไปยังอ่ะเอาดิอุ้ย สามคนโอ้โห โอ้โหสามคนสี่คน อู้ อู้ อุ้ย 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 อุ้ย
Lirili larilala.
อุ้ย ออกเลยออกเลยออกเลย โอ้โหโดนไปสองตัว
Burbaloni luli loli.
โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับแมป ขโมยนะผมก็โดนขโมยอีกแล้ว หลังจากที่ โดนขโมยหมดคลังนะ
Qui violi lere.
ก็ได้มาเท่านี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Goodbye.